โรงเรียนพร้อมทีมงานให้เตรียมความพร้อมได้เลยนะคะ ขอความร่วมมือเร่งมือนิดนึงนะคะ เพราะที่เสียเวลาไปนะคะ เอ่อโรงเรียนฟังปัญหานะคะเตรียมความพร้อมให้ช่วงนี้ได้เลยนะคะ ผู้นำเสนอพร้อมนะคะ ทดสอบไมค์ได้เลยนะคะ
ขออนุญาตทดสอบไมค์ค่ะ
ผู้นำเสนอพร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมก็พร้อมเหมือนกันคณะกรรมการพร้อมนะคะ ค่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะ เริ่มจับเวลาได้เลยค่ะ
มีแสงมีแสงและสมชื่อ
คุณสง่าชม อยากความสูงเทสง่าชม อยากความสูงเทสง่าชม
To be number one จะเป็นอย่างไรขอเชิญทุกท่านมาฟังกัน
สวัสดีค่ะ พวกเราชมรม To Be Number One โรงเรียนกระทุ่มแบนวิเศษสมุทรคุณรุ่นที่ สิบเอ็ด
บายประธานชมรม
ได้เลยค่ะนุการ
เกี่ยวกรรมการฝ่ายกิจกรรม
นุ่มกรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์
พวกเราได้น้อมนำพระปณิธานของทูตกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี มาเป็นแนวทางในการจัดตั้งชมรม To Be Number One ขึ้นเมื่อวันที่
ยี่สิบหก มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก
โดยเราได้เห็นถึงความสำคัญและประโยชน์ในการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด
เราได้จัดทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องตามยุทธศาสตร์หลักของโครงการอย่างเป็นระบบ และนอกจากนี้เรายังได้จัดทำโรดแมพระดับยอดฮิตอีกด้วย
ซึ่งการดำเนินงานอยู่ภายใต้หลัก
สามก
กอที่หนึ่งกอกรรมการหนึ่งคณะกรรมการที่ปรึกษากิตติมศักดิ์นำทีมโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัด และหัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วน
สองคณะกรรมการที่ปรึกษาชมรมนำทีมโดยท่านผู้อำนวยการ รองผู้อำนวยการและคณะคุณครูในโรงเรียน
สามคณะกรรมการดำเนินงานของชมรมประกอบไปด้วยประธาน รองประธาน เลขานุการและเหรัญญิกโดยมีคณะกรรมการดำเนินงานทั้งหมด หก ฝ่ายได้แก่ ฝ่ายจัดหาทุน ฝ่ายกิจกรรม ฝ่ายประชาสัมพันธ์ ฝ่ายรับเรื่องราวร้องทุกข์ ฝ่ายสอดส่องดูแลและประเมินผล และฝ่ายเทคโนโลยี โดยมีวาระการทำงาน หนึ่ง ปี
เราได้สรรหาคณะกรรมการมาจากความสมัครใจ ซึ่งมีการวางโครงสร้างและหน้าที่ความรับผิดชอบไว้อย่างชัดเจน มีการประชุมทุกเดือนเฉลี่ยเดือนละหนึ่งครั้ง และในแต่ละครั้งเลขานุการได้จดบันทึกการประชุมทุกครั้ง
กอที่สองกองกองทุนเราได้จัดตั้งกองทุนชื่อชมรม To Be Number One โรงเรียนกระทุ่มแบนวิเศษสมุทรคุณรายได้ของเรามาจากการออกร้านขายผลิตภัณฑ์ชมรมการสนับสนุนโรงเรี ยนภาครัฐภาคเอกชน ซึ่งมีเหรัญญิกคอยดูแลบัญชีรายรับรายจ่ายอย่างชัดเจน รวมไปถึงเงินหมุนเวียนทั้งหมด สองแสนสามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสอง บาท
ซึ่งในการเบิกจ่ายแต่ละครั้งจะต้องผ่านประธาน รองประธานและคุณครูที่ปรึกษาชมรม สอง ใน สาม ของคณะกรรมการจึงจะสามารถเบิกจ่ายได
ตอน้ที่สามกองกิจกรรมชมรมของเราได้ดำเนินกิจกรรมตามความต้องการของสมาชิกคือทำโดยสมาชิกเพื่อสมาชิกโดยเลือกกิจกรรมที่มีความหลากหลายทั้งหมด
ทำโดยสมาชิกเพื่อสมาชิก
สามสิบ กิจกรรมตรงกับความต้องการของสมาชิก โดยมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์และสอดคล้องตามยุทธศาสตร์หลักดังนี้
กิจกรรมตามยุทธศาสตร์ที่หนึ่งการรณรงค์ปลุกจิตสำนึกและสร้างกระแสนิยม
การรณรงค์ปลุกจิตสำนึกและสร้างกระแสนิยมที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด
เราได้มีการดำเนินกิจกรรมตามแผนปฏิบัติงานครบทุกกิจกรรมที่เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นมีการรณรงค์รับสมัครสมาชิก โดยมีสมาชิกทั้งหมด หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยสิบสาม คน เพิ่มขึ้นถึง ห้าเปอร์เซ็นต์
โห ห้าเปอร์เซ็นต์
มีการประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆผ่านทาง ไอ จี Facebook และวิเศษ To Be วี สอง มีกิจกรรม To Be Music To Be Contest บาสเกตบอลสามคน และได้รณรงค์ร่วมกับเครือข่ายในวันต่อต้านยาเสพติด
จากการจัดกิจกรรมในยุทธศาสตร์ที่ หนึ่ง ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สมาชิกมีความพึงพอใจต่อกิจกรรมทุกกิจกรรมเฉลี่ยในระดับ ดีมาก คิดเป็น เก้าสิบสามจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้สมาชิกและบุคคลภายนอกได้รู้จักชมรม To Be Number One และปรับพฤติกรรมให้เป็นคนเก่งและดี กิจกรรมตามยุทธศาสตร์ที่ สอง การเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้แก่เยาวชน
การสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้แก่เยาวชนเราได้ดำเนินกิจกรรมตามแผนปฏิบัติงานครบทุกกิจกรรมคิดเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นการจัดค่ายคุณธรรม To Be จิตอาสา การให้ความรู้เพื่อเสริมสร้างศักยภาพแกนนำเยาวชน To Be Number One
มีการดำเนินงานศูนย์เพื่อใจ To Be Number One ตามหลักแนวคิด
ปรับปรุงสร้างสุขแก้ปัญหาพัฒนา อี คิว
ซึ่งมีสถิติการเข้าใช้บริการศูนย์เพื่อใจภายในกว่าหนึ่งร้อยคนต่อเดือน กิจกรรมยอดฮิตในการสร้างสุขของพวกเราก็คือ ฟังเพลงร้องเพลงเต้น cover ซึ่งนำไปสู่การประกวด To Be Number One Idol ของสมาชิก
มีการดำเนินกิจกรรมเพื่อช่วยเหลือสมาชิกให้เข้าร่วมโครงการไปกิจการ
ไปกิจการเพื่อเพื่อน
โดยร่วมกับเทศบาลอำเภอกระทุ่มแบนและโรงพยาบาลกระทุ่มแบนในการคัดกรองกลุ่มเสี่ยงกลุ่มมีปัญหาทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบแปด ราย เราตรวจพบสมาชิกใช้สารเสพติดจำนวน เก้า ราย ซึ่งมาผู้เป็นผู้บำบัดดูแลทำให้ผู้ใช้สารเสพติดเหลือเพียง หก ราย
สมาชิกที่บำบัดแล้วทั้งสามรายได้รับโอกาสเข้าศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยรามคำแหง วิทยาลัยประมงสาคร และอีกหนึ่งคนได้เข้าทำงานที่บริษัทพาเนโมจำกัด
จากการจัดกิจกรรมตามยุทธศาสตร์ที่สองในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า สมาชิกมีความพึงพอใจทั้งหมดทุกกิจกรรมเฉลี่ยในระดับดีมาก คิดเป็น เก้าสิบสามจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทำให้สมาชิกของเรามีความเข้มแข็งทางจิตใจ สามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้ และและและได้รับโอกาสในการดำเนินชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข
กิจกรรมตามยุทธศาสตร์ที่ สาม การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดเรามีการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการครบทุกกิจกรรมคิดเป็น
การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่น กิจกรรมส่งเสริมให้แกนนำเป็นวิทยากร การจัดอบรมให้ความรู้เพื่อเสริมสร้างศักยภาพแกนนำเยาวชน To Be Number One และกิจกรรมการขยายเครือข่าย
เดิมเรามีเครือข่ายทั้งหมด หกสิบ แห่ง และในปีนี้เราได้สร้างเครือข่ายสถานศึกษาใหม่อีก เจ็ด แห่งนั่นก็คือ โรงเรียนวัดธรรมจริยาภิรมย์ โรงเรียนหลักสองส่งเสริมวิทยา โรงเรียนวัดแก้วตูมบดินทร์ศิวราราม โรงเรียนสมุทรสาครวิทยาลัย โรงเรียนเทศบาลบ้านมหาชัย โรงเรียนวัดราชบำรุงธรรมและวิทยาลัยประมงสมุทรสาคร
เราได้ผลักดันชมรมเครือข่ายให้เข้าร่วมประกวดชมรม To Be Number One ระดับภาคกลางภาคตะวันออกประจำปี สองพันห้าร้อยหก จำนวน ห้า แห่งด้วยกันได้แก่ โรงเรียนสมุทรสาครบูรณะ โรงเรียนสมุทรสาครวิทยาลัย โรงเรียนสวรรค์มหาชัย วิทยาลัยเทคนิคสมุทรสาครและวิทยาลัยชุมชนสมุทรสาคร
ซึ่งมีสองแห่งที่ได้เข้าแข่งขันต่อในระดับประเทศก็คือ วิทยาลัยเทคนิคสมุทรสาครและวิทยาลัยชุมชนสมุทรสาคร
จากการจัดกิจกรรมตามยุทธศาสตร์ที่ สาม ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สมาชิกมีความพึงพอใจทั้งหมดทุกกิจกรรมเฉลี่ยในระดับ ดีมาก คิดเป็น เก้าสิบสามจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ และชมรมของเรามีเครือข่ายเพิ่มมากขึ้นคิดเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ตัวแม่เวอร์
ตัว อ่ะ ใครอยากฟังนวัตกรรม เริ่มค่ะ
นวัตกรรมของเราฉันโดนใจ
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 มามาสิเชิญมาเชิญสิมาฟังกันได้ทุกคน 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 มามาสิเชิญมาเชิญสิมาฟังกันได้ทุกคน
เดิมเรามีนวัตกรรมอยู่ทั้งหมดแปดนวัตกรรมประกอบด้วย
กรอบแห่งความภาคภูมิใจแห่งบางตะลอนสาตาเวท Movie the Movie Kahoot the Game เป็นหนึ่งพึ่งยา Challenge ดับเบิลยู เอส เค Creating Your Online ดับเบิลยู เค Online
และในปีนี้เราขอเสนอนวัตกรรมใหม่ทั้งหมดสามนวัตกรรม สามนวัตกรรม
สาม หนึ่งนวัตกรรม
วิเศษทวีพลาซ่า
เป็นนวัตกรรมที่รวบรวมคลิปวิดีโอความสามารถที่หลากหลายของสมาชิก โดยเราจะเผยแพร่ผ่านช่องทาง YouTube Channel To Be Number One กระทุ่มแบนวิเศษมงคลเป็นนวัตกรรมในยุทธศาสตร์ที่หนึ่ง
ประโยชน์ภายในชมรมหนึ่งสมาชิกได้มีช่องทางในความสามารถอย่างสร้างสรรค์และหลากหลายสองเป็นการหารายได้เข้ากองทุนของเราอีกด้วยค่ะ
ประโยชน์ภายนอกชมรมช่วยสร้างกระแสด้วยทุกคนบนโลกออนไลน์รู้จักชมรม To Be Number One โรงเรียนกระทุ่มแบนวิเศษสมุทรคุณซึ่งตอนนี้มีผู้ติดตามชมรมสองร้อยสามสิบหกคน และได้เห็นว่าชมรมของเราเป็นหนึ่งในผู้ยาเสพติด
ผลจากการใช้นวัตกรรมทำให้ผู้คนรู้จักชมรมเรามากขึ้นมากถึง สองร้อยสี่สิบหก คน และสร้างกระแสนิยมให้สมาชิกเป็นหนึ่งพึ่งยาเสพติด
สองนวัตกรรม ดับเบิลยูเอส
ดับเบิลยู เอสเค
เคคิว
คิวแอนด์
แอนด์เอ
เอ Story
เป็นการให้สมาชิกและบุคคลภายนอกได้เข้ามาขอคำปรึกษาผ่านช่องทาง ไอ จี และ Facebook ซึ่งเราจะอัพ Story ไว้ใน ไอ จี Story และ Facebook Story เป็นนวัตกรรมในยุทธศาสตร์ที่สอง
ประโยชน์ภายในชมรมแกนนำได้เสริมสร้างทักษะด้านการให้คำปรึกษาและแก้ไขปัญหาเบื้องต้นให้กับเพื่อนสมาชิกและบุคคลภายนอกที่ได้เข้ามาปรึกษาผ่านระบบออนไลน์
ประโยชน์ภายนอกชมรมเป็นช่องทางให้ทุกคนได้ปรับปรุงและแลกเปลี่ยนประสบการณ์ร่วมกันได้อีกด้วยค่ะ
ผลจากการใช้นวัตกรรมพบว่าสมาชิกและบุคคลภายนอกได้มีช่องทางในการปรับทุกข์และแลกเปลี่ยนประสบการณ์ร่วมกันอีกด้วยค่ะ
สามนวัตกรรมวิเศษทวี
วิเศษทวี
วีสอง
เว็บไซต์ที่เป็นแหล่งความรู้ในการจัดตั้งชมรมและศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One ทั้งมีช่องทางในการแจ้งความต้องการและเป็นพี่เลี้ยงการดำเนินงานโครงการ To Be Number One เกินศึกษาผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไซต์ ดอท กูเกิล ดอท คอม สแลช ดับเบิลยู เอส เค ดอท เอ ซี ดอท ที เอช สแลช วิเศษขีด ทู บี ขีด วี สอง เป็นนวัตกรรมในยุทธศาสตร์ที่สาม
ผลผลประโยชน์ผลประโยชน์ภายในชมรมเราสามารถขยายเครือข่ายผ่านช่องทางออนไลน์และแลกเปลี่ยนเรียนรู้การทำงานระหว่างสมาชิกกับองค์กรที่เกี่ยวข้องได้
ประโยชน์ภายนอกชมรมในกรณีชมรมอื่นที่สนใจสามารถเข้ามาศึกษาผ่านทางเว็บไซต์และเราไปพัฒนาชมรมของตนเองได้เลย ผลจากการใช้นวัตกรรมนี้คือมีชมรมเครือข่ายของเราได้เข้ามาติดต่อให้เราไปเป็นพี่เลี้ยงในการจัดตั้งชมรม To Be Number One จำนวนห้าแห่งด้วยกัน ได้แก่โรงเรียนหลักสองส่งเสริมวิทยา โรงเรียนสมุทรสาครวิทยาลัย โรงเรียนเทศบาลบ้านบางชัย โรงเรียนวัดราชบำรุงธรรม และวิทยาลัยประมงสมุทรสาคร
จากการที่เราได้ขึ้นรักษามาตรฐานของตัวเป็นต้นแบบในระดับของที่สองเราได้วางแผนที่จะสร้างองค์ความรู้ใหม่เรื่อง
วิเศษโมเดล
วิเศษโมเดล To Be Number One
เป็นแนวทางบริหารชมร ออกแบบกิจกรรมให้สามารถตอบโจทย์ความเป็นโรงเรียนมาตรฐานสากลเปิดโอกาสให้สมาชิกพัฒนาฝีมือกิจกรรมได้อย่างสร้างสรรค์ภายใต้การนำประสิทธิภาพโปร่งใสตรวจสอบได้ส่งเสริมให้ใช้เทคโนโลยีเป็นเครื่องขั้นตอนการทำงาน
และเรามีการบูรณาการความร่วมมือระหว่างหน่วยงานของภาครัฐภาคเอกชนในการร่วมกันเป็นกรรมการที่ปรึกษาพร้อมทั้งสนับสนุนงบประมาณในการจัดกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมสรรหาไอดอล แดนซ์ไซวิ่งท้าใจ Walk and Bike งานวันเด็ก งานมหกรรมรวมพลสมุทรสาครรวมพลัง และเรายังได้เป็นส่วนหนึ่งในการรับเสด็จเปิดศูนย์เพื่อใจ To Be Number One ที่โรงเรียนเทศบาลบ้านมหาชัยอีกด้วย
ตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาเราได้มีการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติงานครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีการติดตามผลการประเมินไม่น้อยกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของทุกกิจกรรม มีการนำผลการประเมินนี้มาพัฒนาชมรมของเราให้ดีขึ้นถึงจะสร้างค่านิยมสมาชิกของเราเป็นคนเก่งและดี ส่งเสริมการแสดงความสามารถของตนเองอย่างมีคุณธรรมและจริยธรรม
เรามาดูผลสำเร็จในการดำเนินงานของชมรมเรากันดีกว่าค่ะ
ผลสำเร็จภายในชมรมแกนนำและสมาชิกได้มีการสร้างสรรค์ผลงานมากมาย เช่น อดีตผู้บริการรวมสมพร้อมได้รับโล่พระราชทานผู้ปฏิบัติงานโครงการ To Be Number One ดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ประเภทบริหารอาจารย์ในสถานศึกษา To Be Number One
ส่วนตัวหนูเองได้เป็นตัวแทนในการเข้าร่วมการแข่งขัน To Be Number One Idol ระดับภาคกลางและภาคตะวันออกประจำปี สองพันห้าร้อยสิบหก พี่นิมอดีตรองประธานชมรมรุ่นที่ ยี่สิบ ได้รับทุนการศึกษาจากมหาวิทยาลัยตงหนานประเทศจีนมาอีกด้วย
ประโยชน์ผลสำเร็จภายนอกชมรมของเรานะคะ ชมรมของเราได้เป็นต้นแบบทั้งในและนอกจังหวัดสมุทรสาครด้วยการเป็นวิทยากรในการจัดตั้งและดำเนินงานของชมรมเป็นแหล่งศึกษาดูงานให้กับโรงเรียนวัดราชบุญธรรมจังหวัดกาญจนบุรี
สุดยอด
และที่สุดของความภาคภูมิใจของชมรมเราก็คือ การที่เราได้ช่วยสมาชิกค้นหาศักยภาพของตนเองมีเวทีให้แสดงความสามารถได้รับโอกาสทางการศึกษา สร้างสรรค์พัฒนานวัตกรรม เป็นผู้นำแนวทางดำเนินงานพร้อมสานต่อความปณิธานอย่างยั่งยืน พวกเราขอสัญญาว่าเราจะเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติดให้วิเศษวิเศษสมชื่อเลื่องลือ To be number one ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอขอบคุณนะคะโรงเรียนประชาธิปไตยจังหวัดสมุทรสาครนะคะ ต่อไปนะคะขอเชิญโรงเรียนราชาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพื่อเตรียมความพร้อมในการค่ะ